เดี๋ยวเรามาดูหนุ่มหล่อ นี่นายแบบอินเดียเหรอฮะ <laughs> ว้าว คุณลักษมันสิงห์ นายกสมาคมอินเดียพัทยา เท่มาก
And coming next with Mr. Amit Kumar Sharma อุปนายกสมาคม
สีแดงแรงฤทธิ์เลย แต่ว่าเพชรที่คอแม่มันเข้าตาพิธีกรมากเลยนะคะ เราเห็นสาวงามสายบุญสายช่วยเหลือสังคมนะคะ สาวไลออนของเรา ต้องมีท่าไลออนด้วยนะคะพี่ แหม ฮยาอันนี้จะมีเครื่องเพชรแล้วก็โชว์เลยนะคะ
แหมนึกว่า นางแบบมืออาชีพนะคะเดินเองเลย
ค่ะ โอ้โห สาวสวยของเราท่านต่อไป มาในชุดสีแดงแรงฤทธิ์
เวทีค่ะในลำดับถัดไปค่ะดิฉันขอเรียนเชิญในกลุ่มของหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดชลบุรีนะคะเรียนเชิญท่านแรกค่ะผู้แทนหัวหน้าสำนักงานจังหวัดชลบุรีค่ะ และขอเรียนเชิญคุณอภิชาติจันหอมค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวและกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีค่ะ และต่อไปค่ะเรียนเชิญท่านอุไรมุกประดับทองนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาค่ะ และขอเรียนเชิญท่านสุภาวีบำรุงศักดิ์วัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะ ขอเรียนเชิญท่านวีกิจมานะร่วมกิจค่ะนายอำเภอบางละมุงเรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ งานของเราจัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสทุกวันว่างวันไหนก็มาวันนั้น เรียนเชิญท่านสันสิริบำรุงชีพครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานงบประมาณเขตที่ 1 ครับ ขอเรียนเชิญท่าน ลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญ